เที่ยวนะครับ อาณาจักรนกนะครับผม ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวผู้ ผมย่างสวยเลยครับผมเนี่ย ครับผม เนี่ย
โอ้โอ้ดู
เนี่ยโอ้ข้างบนก็มี ไม่ขายจ้า ดูนกแก้ว มาคอ
สีแดง
เหลืองนะครับผม โอ้สีแดงบางอย่างงามเลย
มันเอาเอียงให้มันกินนะพ่อ
จักเดียว
เราอยากได้ตัว
โอ้ตัวนี้สีฟ้าเลยครับ นี่น้องหำโอกับน้องมันอยู่
เราอยากได้
ดู อะไรนะ เหรอ หนูใหญ่หนูใหญ่นี่เขาเอิ้นหนูใหญ่ หนูใหญ่เด้หนูพุกใหญ่
อ่านที่โออ่าน
โอ้ อันนี้คือลิงกระรอกนะครับผม
มันแน่นน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว นะครับผม เนี่ย ลิงส่องกระจก นี่ ลิงอุลังตัง
คนจะนั่งมองว่าพวกคุณเป็นใคร
พักแน่ก็ได้ครับผมล่อรถล่อรถ
ขาวที่ผมกำลังวิ่งตรงเตียงนะครับเดี๋ยวผมตกน้ำนะครับ
บรรยากาศน้ำนะครับ
สิงโตขาวด้านซ้ายผมนะครับผม โอเคนะครับผม เราต้องลองดูนะครับ ถ้าเราไม่ลองดูก็จะเห็นแต่รถกับคนขับนะครับผม ขึ้นรถลงรถได้ทุกคันที่ก็จอดสถานีขึ้นคันไหนก็ได้ไม่ต้องเสียค่ารถนะครับ
ตัวนี้คือแขนะครับผม นอนเอเลดอยู่ครับ นอนเอเลดอยู่นะ นี่เป็นเลดที่กันนี่ ไปไหน โอ้ครับ กวางนะครับตัวนี้กวางกวาง นกอีมูนี่ แคะ กระป๋อมยักษ์นะครับผม เนี่ยหมูน้อยหมี ฮิปโปยักษ์ นกอีมูมั้ง ผม ทุ่งแสนกวางนะครับผม กวางอยู่ด้าน
เลข 3 มาก่อนนะครับผม ครับผมก็สิ้นสุด
เดี๋ยวขึ้นมาเพิ่งนะครับ 2 กิโลมาเบิ่งช้างนะครับผม ครับ ช้างตัวเมีย ตัวใหญ่มาก ตอนนี้ให้อาหารช้างนะครับผม
จับมือหน่อยโอ๊ต จับมือหน่อย โอ๊ต จับมือกับช้าง มันเหยียบโขกหัว
ปลายีราฟ นกกระจอกเทศ ยีราฟ โอ้ ครับ ยีราฟอยู่บักไกลเลยพุ่น เห็นไหมครับพี่น้อง สกายวอล์ก อันนี้อยู่ข้างเทิงนะครับผมเนี่ย วิวด้านบนสกายวอล์กนะครับผม กำลังกลับ นี่คือทางออก เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ นะครับผม
สูสีกัน
เนี่ย
โอ้ โอ้ ดู คุณดูมันจู๋จี๋กัน
เนี่ย โอ้ ข้างบนก็มี
ขายบ่พอ
ไม่ขายจ้า